สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องKhaopunHappyนะคะ กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้พี่จะพามาเล่นเกมที่ชื่อว่า หมา หนีหัวหมา เอ้ยหนีหัวสุนัขนะคะ สุนัขหนีหัวสุนัข คือแบบเราเป็นแมวเขาเป็นหมา เขาจะได้จับเรานะคะ ข้างบนคือสามารถสะสมเหรียญได้ นี่ หน้าตาหัวมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นี่นี่ตาแดงมาก เราต้องเก็บแมวทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยวๆยังไม่รู้ อุ้ยอันนี้อะไร พูดคุยได้ ช่วยด้วยลูกของฉันหายไป กรุณาหาเจ็ดเด็กและนำพวกเขาที่นี่ เอ้ย ที่นี่ระวังมี monster โอเค โอเค มันจะมี monster ใช่ไหม โอเคอ๋อ monster เออ มีสองทาง จะไปทางไหนดีทุกคน ไปทางนี้แล้วก็เป็นแมวตัวเล็กๆ มันจะมาจับเราเอาไปกินเหรอ จะมาจับเราเอาไปเขมือบเหรอตกใจหมดเลยเพื่อนอู้เฮ้ยเพื่อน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 เฮ้ยเพื่อนอู้เพื่อนเอามันมาตรงนี้ได้ไหมทำไมเนี่ยอ้าอ้าทุกคนจะตายพี่จะตายโอ้โหมีหมามีหมาโอ้โหแล้วมันจะไปผ่านไหมเนี่ยตัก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 โอ้นี่แมวหรือเฮ้ยทุกคนไปทางนี้ไปทางนี้เอ้ยเฮ้ยไปไม่ได้ทั้งสองทางเลยทุกคนต้องมาทางนี้ไปไม่ได้ทางนี้ไปไม่ได้โอ้โหต้องสุ่มเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไปเร็วทุกคนอ้าอ้าไปไม่ได้ทั้งสองทางไปไม่ได้ทั้งสองทางเออเฮ้ยทางนี้น่าจะไปไม่ได้เลยทุกคนเฮ้ยทางนี้ไปได้ไหมอุ้ยทางนี้มันไปไม่ได้อุ้ยทุกคนแมวหรือหมาเนี่ยทุกคนเราถามถามตัวเองนะว่าเราคือแมวหรือหมาไปทางนี้อีกทีนึงเฮ้ยเออ มาทางนี้ก่อน เอ๊ะเฮ้ย มันเด็ดนี่ไงเขาบอกแล้วว่าเราต้องหาแมวทั้งหมดเจ็ดตัว แล้วก็คือแมวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เดินไปเดินมาเนี่ย อุ้ยตรงนี้มันไม่หันมา มันไม่หันมา เอ้ย มันมีทางไปไหมอุ้ยนี่ไงทุกคน มันมีทางไปอยู่ อุ้ยพี่กระต่ายตั้งนาน เฮ้ย ลูกแมว เปิดหยิบขึ้นมา เฮ้ย ได้มาแล้วตัวหนึ่ง เอาไปให้ใครอ่ะ ตรงนี้มีที่วาร์ปด้วยเฮ้ย นี่ไง นี่ไง เราเจอแล้วลูกคุณ อุ้ยได้เงินสิบ สิบบาท สิบเหรียญ เอ่อ เท้ง เอ๊ะ อะไรอ่ะ เขาบอกว่าอะไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกว่าขอบคุณนะที่ ที่ช่วยเขากลับมาที่นี่ได้ เอ้ยแต่แมวตัวนี้ทำไมมันอ้วนจังอะทุกคน แมวตัวนี้อ้วนมาก โอเค เราหา หาแมวได้แล้วตัวหนึ่ง หาลูกของเขาได้แล้วตัวหนึ่ง เมื่อกี้เราเห็นกุญแจสีอะไรนี่แหละ แถวๆนี้ มันไม่ใช่กุญแจเหรอ มันคือกล้วยเหรอ มันไม่ใช่กุญแจ มันคือกล้วย เฮ้ย น้องแมว น้องแมว ไม่ ไม่ จับเราทำไมอ่ะ ไอหมาตัวนี้มันมันไร้กาจนี่มันจับเรามาได้ ไม่ได้การแล้ว โอ้โห หมาตัวนี้สองตัว เออ เกมนี้คล้ายๆกับเกมหัวหนีหัวมะพร้าวนะคะทุกคน แต่ เฮ้ย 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 เข้าไป เข้ามาไม่ได้ใช่ไหมได้แมวมาแล้วตัวหนึ่ง ได้แมวมาแล้วตัวหนึ่ง เออหนีแล้วหนีหนีหนี ตกกระจายเบิดเลย อุ๊ยไม่เต้นอะไรเนี่ยทำไมไม่ไปทำง ทำไมไม่ไปทำงงทำงานหาแมวหาเมวโอ้โห โอ้โห โอ้โห จะไปยังไงครับ จะไปยังไง จะไปยังไง <laughs> ไปทางนี้ ไปทางนี้ ไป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 ทางนู้น ไปทางนู้น ตรงนี้มีกุญแจ ตรงนี้มีกุญแจสีเหลือง สีเหลือง อู้ เฮ้ย กุญแจตรงนี้มีเปิดประตู อุ้ยยังไงอ่ะ โอ้โห แมวอยู่ตรงนั้น ต้อง obby ไปทุกคน ต้อง obby ไป เรื่องออบบี้ ง่ายๆ เฮ้ยมันลอยขึ้นอ่ะทุกคนมันลอยขึ้น เพิ่งสังเกตว่ามันลอยขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ สไลด์ เฮ้ยไม่สไลด์ดิ กระโดดตรงนี้ ดีนะ ที่เรามองว่ามีเมมีมีหมา นี่ไงเจอแล้ว เขาบอกว่า ขอบคุณ ขอบคุณอะไรอ่ะไม่อ่านแล้วกันช่างเถอะ เฮ้ยกุญแจเหลืองเรายังมีอยู่เลยอ่ะ เราต้องไปเอากุญแจแดง อ้า ทุกคนพี่โดนไล่อ่ะพี่โดนไล่พี่ไม่อยากโดนไล่บ้า ไม่เอาทุกคนเฮ้ยมีโถส้วมด้วยทุกคนพี่เดินผ่านโถส้วมมาเฮ้ยเฮ้ยพี่จุกมันอยู่ชีวิตจุกมันพี่จุกมันเฮ้ยกุญแจส้มกุญแจส้มกุญแจส้มเปิดประตูเปิดประตู เฮ้ย อ่า ตรงนี้มีหมา ตรงนี้ไปได้ ตรงนี้มีหมาเอ้ยเราแอบดูได้ทุกคน ตรงนี้ลงได้ ตรงนี้มีหมา ตรงนี้ลงได้ ไม่อยากไปเริ่มใหม่ตรงนี้มีหมา ตรงนี้ก็ต้องเริ่มเอ้ย ไม่ใช่หรอ ทางนี้ไปได้ ทางนี้ไปได้ มันต้องมีทางไปสิทุกคน โอ้โห มีหมาแล้วก็ยังมี เอ่อ กล้วยด้วยนะ ตรงนี้ ตรงนี้เอ้ย มันหนีไม่ทันอ่ะทุกคนมันลงรัวๆเลย เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ข้างบน ข้างล่าง เฮ้ย ยากจังเลย ข้างบน ข้างล่าง ข้างบน ข้าง ล่างเอ้ยเอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ แหวะ ต้องไปทางไหนอ่ะหรือว่าสุดท้ายต้อง อ่ะสุดท้ายต้องไปทางนั้นเหรอ เดี๋ยวใหม่ใหม่ ข้างบน ข้างล่าง ข้างบน อันนี้หรือเปล่าสุดท้าย ใช่อันนี้อันสุดท้าย เอ้ย โอ้มันเป็นทางหลอก ฮู้ เฮ้ย ลงไปโอเคทางนี้ ตรงนี้เจอหมา เฮ้ย ไปลงไปลงไป ขุดขุดขุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยทำไมมันยากจัง ดูแล มาทางนี้ ไปทางนู้น ฮึบ ตรงนี้ พร้อมกับลงไป ตรงนี้ไปไม่ได้ตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ แล้วก็ขุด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  เออเจอแล้วลูกแมวหยิบขึ้นมาเฮ้ยหยิบขึ้นมา เออ ไม่ต้องร้องนะ ขอบคุณ ขอบคุณมันคือ บ๊อบบี้แคทเหรอ ไปทางนี้ไปทางนี้ เฮ้ยนี่ไงกุญแจสีม่วง เราเคยหยิบไปยังเนี่ยกุญแจสีม่วง เฮ้ยยังไม่เคยหยิบ เข้าไปทุกคนเข้าไปโอ้ โอ้โหเหมือนกับเกมหนีหัวมะพร้าวเลยทุกคนเอ้ย ไปไม่ได้ก็ไม่บอกนะเพื่อน โอเคโอเค นี่เหมือนเกมหนีหัวมะพร้าวเลยทุกคน หัวขาดแล้วทุกคน เฮ้ยเหมือนแมวจะปอบจะ เอาเงินให้เรานะเพราะว่าเราหาลูก ของเขาครบ ถ้าเราหาครบเราจะได้ห้าเจ็ดสิบบาทเลยอะ นี่ไง ใช้ขี้โกง เฮ้ยมันตกอะมันตกมันตก โอ้ my god ตรงนั้นมีอะไรน่ะ เหล็กมาดูดิ อะไรไม่รู้ ไปเลยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดิเฮ้ย จะตายไปแล้ว โดนหมากัดตายทุกคนโดนหมากัดตาย คือแบบเมื่อกี้จะถึงอยู่แล้วอ่ะ อุ้ยมันกระโดดได้ด้วยอะไอหมาตัวนี้ นี่ใช้เทคเทคได้ทักษะ ขี้โกง เฮ้ยมาได้แล้ว เฮ้ยน้องแมว เพื่อนจะไปทางนู้นทำไมมาทางนี้มาทางนี้ อุ้ย โอ้โห โอเคไม่ต้องอ่านหรอกทุกคนไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องอ่าน อ่ะเราไปทุกทุกทุกมุมแล้วลองไป ขวาซ้ายสุดบ้างอุ้ย ซ้ายสุดมีสีเขียวสีเขียวยังไม่ได้ไป เก็บมาเก็บมาเข้าไปเลยอุ้ย อู้กระดูก อุ้ย หืม กวนโอ้ยมาก ไปทุกคนไปเลยตรงนี้ต้องมาทางนี้ เฮ้ย <laughs> มันกระโดดไม่ติดทุกคน เฮ้ยอืมมาตรงนี้ ตรงนี้ นี่แล้วก็มาตรงนี้ อุ้ย โอ้โห กระดูกเล็กนิดเดียวทุกคน อู้เกือบตกเกือบตก เฮ้ย โดน โดนหลอกแล้วทุกคน เฮ้ย โอเค ใจเย็นๆไว้ก่อน เฮ้ยเพื่อนเดินช้า โอ้ก็เป็นอย่างนี้แหละ เน็ตเพื่อนไม่มีอ่ะทุกคน เน็ตเราก็จะไม่มีเหมือนกันนะ ไปเฮ้ยเอ้ยไม่หลงคนละ ไม่เอาทุกคนอย่าเข้าไปหามัน เย้ ได้น้องแมวตัวที่ตัวที่ห้าแล้วนี่ โอเคข้ามไปเลย อ่ะเราไปซ้ายสุดบ้าง ตรงนี้ไปแล้วแต่มันจะบอกขึ้นมาเองว่าเมื่อกี้เราเจอกุญแจสีแดงอ่ะ ก็จำไม่ได้เลยว่าอยู่ไหน เมื่อกี้มีน้องแมวอ่ะ น้องแมวอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละ เฮ้ยกุญแจสีส้ม เปิดไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเออเอ้าอยู่ตั้งไกลอ่ะมันฆ่าได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย พวกเราคือแมวที่น่าสงสารที่สุดในปัตตภีนี้ วินี่ไงนี่ไงกุญแจสีแดงกุญแจสีแดง มัน มันหลอกเราทุกคน แสดงว่าถ้าเจอกุญแจสีแดงห้ามเปิดเด็ดขาด เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ย มันจะพาเราไปไหน มันพาเรา มันให้เรามาโดนฆ่านี่นะ วิ วิพวกนายตายตายแล้วซื้อใหม่เลยนะ รู้ไหมอ่ะตายแล้วซื้อใหม่เลย เว้ย มันมาแล้วไอ้หมายักษ์ไอ้หมายักษ์มันมา เอ้ยจุกจุก นี่ น้องแมวน้องแมว นี่ทำเสียงน่ารักไหมล่ะ เอาน้องแมวไปเอาน้องแมวไปน้องแมวหนีไปนะอย่าไปเล่นอีก แม่แม่เตือนแล้ว นี่ เจอแล้วตัวที่หกเฮ้ยเหลือตัวเดียวเท่านั้น เหลือตัวเดียว กุญแจที่เรายังไม่เจอก็คือกุญแจสี สีปกติหรือเปล่าสีเหลือง มันลื่นล้มตายได้เหรอทุกคนเฮ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงิน เฮ้ยน้ำเงินก็เปิดไปแล้ว เหลือตัวเดียว หาหาหานี่ไงกุญแจสีเหลือง เอ้ากุญแจสีเหลืองก็เก็บไปแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย และอีกตัวอยู่ไหน อยู่ไหน ตัวแอบแถวนี้แหละ อีกตัว ฮู้ มาเป็นฝูงเลยวันนี้มาเป็นฝูงเลย เฮ้ยหมาไล่ตามอ่ะทุกคนหมาไล่ตามเฮ้ยเฮ้ยสีส้มสีส้ม ช่วยด้วยหมาไล่ ไม่ ฉันทำอะไรผิด เฮ้ยเหลือตัวเดียวอ่ะ ตัวหนึ่งอยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งหายไปไหนอ่ะ อุ้ยใช้ห้าเหรียญเองเหรอ ถูกจัง นี่ไง ค่าแล้วหายไหมเนี่ยของหายไหม เอ้ยเราเจอแค่หกตัวเองอ่ะ หมาจะกินเราไหมอย่างนี้ หมามันคงจะไม่กินเราหรอกมั้ง อันนี้ไปแล้วเอ้ยเฮ้ย โอ้โห ตายมันดักทั้งคู่ ดักทั้งสองทาง นั่นไงว่าแล้วของหายแน่นอน เฮ้ยเราเก็บเงินไม่ได้ครบว่า เออ อีกตัวอยู่ไหน เขาบอกว่ามันอยู่บริเวณแถวนี้ แสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละ ไม่ไม่ เมื่อกี้ล้มสะดุด สะดุดล้ม เอ้ยหาตัวสุดท้ายไม่เจอทุกคน ใครเจอใครใครเห็นคอมเมนต์มาหน่อยอ้า เออหมาจะฆ่าตายอยู่แล้ว ไปไปขึ้นไปขึ้นไป นี่มันกระโดดได้ด้วยไอ้หมาตัวนี้ มันจะบินไปนอกยานไหมทุกคน เหลือตัวเดียว ตัวนึงหายไปไหน เราหาลูกนายไม่เจออีกตัวนึงอะลูกนายอยู่ไหนอะ ลูกนายไม่ได้แอบอยู่แถวนี้ เอ้ยลูกนายหายอะนะ เนี่ย หรือว่าพวกหมาเหรอเป็นคนเอาไป เราสามารถแกล้งมันได้เนี่ย ไปแล้ว มันมีห้องที่ไว้ใจไม่ได้ เฮ้ย นี่ไงโถส้วม มีโถส้วม น่ามันจะไปรอดได้ยังไงอะทุกคน ชิดมุมทุกคนชิดมุม เฮ้ย เราจะเจอแล้วใช่ไหมตัวหนึ่งเพิ่งเพิ่งรู้มี ไอตัวชักโครกด้วย มีห้องชักโครกด้วยเพิ่งรู้ เฮ้ย เข้าไป เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้แค่แหบ โอ้โห บินขึ้นไป ไปเร็ว ไป ขึ้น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  เฮ้ยเจอแล้วลูก โอ้ หยิบมา ซุกซนจริงๆ แม่เด็กพวกนี้ ขอบเงินโอ้โห เฮ้ยพวกแมวพวกนี้ เราได้กลายเป็นเจ้าถิ่น โอ้เออ โอ้ตอนนี้พูดกับเราได้ เฮ้ยมีเกม <laughs> นี่ไงมันเชื่อมโยงต่อกับหมีหัวมะพร้าวทุกคน พี่บอกแล้ว มันเชื่อมโยงกับหมีหัวมะพร้าว โอ้ สั่งอะไรกินอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย